รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันบุ้งทะลุวังเนี่ยเธอประท้วงด้วยการอดอาหาร และเธอก็เสียชีวิตไปแล้วก็ผมก็ขอแสดงความเสียใจ นะก็การอดอาหารก็คือเป็นวิธีการต่อสู้อย่างหนึ่ง เธอก็เสียชีวิตไปแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมาเปรียบเทียบกับบุ้งทะลุวังเวลาเจ็บป่วย ทำไมส่งโรงพยาบาลช้าจังตอนนี้เขาตั้งคำถามนะ ถามไปยังราชทัณฑ์ส่งโรงพยาบาลช้าจัง ทำไมพอส่งช้าสุดท้ายก็เสียชีวิตช่วยเหลือไม่ทัน อันนี้เป็นคำถามไปยังโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เขาไปเปรียบเทียบกับกรณีของพี่เหลี่ยมของผมคือคุณทักษิณชินวัตร ก็เจ็บป่วยไม่ได้หนักหนาอะไรเลยก็เป็นไงเอาไปนอนโรงพยาบาลตำรวจชั้น14เป็นเวลาถึงเท่าไหร่6 เดือนหรือไง ถ้าจำผิดขออภัยด้วยผมไม่แน่ใจไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ นอนห้องแอร์อย่างสบายใจอยู่ชั้น14เขาก็เลยมานั่ง แสดงความคิดเห็นกันว่า ราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือกรมราชทัณฑ์สองมาตรฐานหรือไม่ พี่น้องประชาชนยังไงอย่างกรณีบุ้งทะลุวัง นะปล่อยจนสุดท้ายจน ช่วยเหลือไม่ไหวแล้วส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต กับกรณีของคุณทักษิณชินวัตรไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเลยลงจากเครื่องบินมาจากดูไบแข็งแรงยกมือโบกมือแต่แล้วพอไปฟังคำพิพากษาจำคุก นะพอเข้าไปเรือนจำปุ๊บเป็นไงป่วยทันทีนอนโรงพยาบาล นะความรวดเร็วในการดูแลรักษา จำเลยหรือผู้ต้องหาแต่ละคนเนี่ย มันมีมาตรฐานเดียวกันหรือไม่ตอนนี้เขาเริ่มนะไปนอนอยู่ตั้ง6 เดือนนะ นอนสบายห้องแอร์เลยครับ นี่แหละครับ พี่น้องครับ นะพี่น้องคิดว่ามาตรฐานในการดูแล ผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์มีมาตรฐานเดียวหรือไม่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบล่าสุดนี่มีน้องตะวันหรือไงเห็นก็บอกเจ็บนะ เริ่มแบบอ่อนเพลียอะไรต่างๆแล้วเห็นทัณฑสถานนี่ก็เตรียมจะต้องส่งโรงพยาบาลแล้วก็กลัวว่าจะเสียชีวิต เป็นศพที่2นะครับเพราะนั้นก็ ตอนนี้ต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะแอมเนสตี้หรือประเทศที่เขาเจริญแล้วนะเขาก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์แล้วเอ๊ะประเทศเรายังไงเนี่ย นะดูแลผู้ต้องขังกันยังไงปล่อยกันจนถึงเสียชีวิตเลยหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นตอนนี้ราชทัณฑ์ประเทศไทยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะก็ว่ากันไปนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับว่าพี่น้องคิดว่าการดูแลนักโทษ ดูแลผู้ต้องขังระหว่างบุ้งทะลุวังกับทักษิณนี่มาตรฐานเดียวกันไหมก็ฝากด้วยนะ เดี๋ยวมันจะกลายว่าเฮ้ยไอคนนี้มันเป็นคนมีเส้น ไอคนนี้มันคนรวยไอคนนี้มันมีเงินไอคนนี้มันเป็นเจ้าของพรรคการเมือง นะไอมันเป็นเจ้าสัว แต่ดูแลมันอีกแบบนึง ไอ้นี่มันเป็นคนแบบไงธรรมดาทั่วไปตาสีตาสาจัดไปอีกแบบนึง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ ผมอยากให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยไม่ว่าในชั้นตำรวจ ในชั้นอัยการในชั้นปปช DSI หรือว่าในชั้นศาล <coughs> หรือแม้กระทั่งในชั้นราชทัณฑ์ให้มันมีมาตรฐานเดียวพี่น้องว่าเห็นด้วยกับผมไหมล่ะเห็นด้วยกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์ว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชน นะครับการพักโทษ การใส่กำไล EM อายุ70ปีแล้วเนี่ยเฉพาะทักษิณคนเดียวหรือเปล่าไม่ต้องใส่คนอื่นต้องใส่ไหมระหว่างพักโทษทำอะไรก็ได้ไหมเล่นการเมืองก็ได้ไหม นะครับแบบทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษอยู่ตอนเนี้ย ทำอะไรก็ได้หรือเปล่าและคนอื่นทำได้เหมือนคุณทักษิณหรือเปล่าผมอยากจะฝากราชทัณฑ์ ให้มีมาตรฐานเดียวกันพี่น้องว่าดีไหมครับที่ผมพูดไม่ใช่ว่าดูแลทักษิณอย่างดีเพราะอะไรเขาเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเราก็คุยกันแบบตรงไปตรงมานะครับ นะพี่น้องประชาชนจะได้ความรู้นะครับนะครับ แก๊งเก็บเงินกู้ดอกโหดร้อยละ500ต่อปีกันเนี่ยรัฐบาลจัดการด้วยนะสอบสวนกลางจับ โอ้โหปล่อยเงินกู้อะไรกันนะ นี่อะไรเพื่อนบ้าน นะคุณตาวัย68นี่ก็ดื้อครับให้อาหารนกพิราบในหมู่บ้านจัดสรร นะครับ นะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขานกพิราบมันก็ขี้เค่ออะไรต่างแล้วก็เป็นโรคพูดก็ไม่ฟังอันนี้ก็อายุเยอะเหมือนกันเนี่ยคนแก่ดื้อเนี่ย อายุ68ให้อาหารนก สุดท้ายก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปคุย นะครับนะว่ามันมีความผิดตามพรบรักษาความสะอาด นะครับนะมาตรา27วรรค1มีโทษจำคุก3เดือนปรับไม่เกิน 25,000 ก็คุยกันนานกว่าคุณตาจะยอม เนี่ยแหละคนเราเนี่ยพอแก่แล้วเนี่ยมันแก่เลย เนี่ย68เนี่ยนะให้อาหารนกเนี่ย ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะคุณตา เพราะฉะนั้นใครเป็นลูกเป็นหลานต้องดูแลคนแก่เนี่ยมันดื้อเยอะเหลือเกินคนแก่เนี่ยรวมผมเนี่ยผมก็เป็นคนดื้อแต่ผมก็ยังพอฟังลูกหลานนะ ฟังลูกน้องลูกน้องบอกหยุดก็หยุด นะครับนะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ เพื่อนบ้านจิตป่วนแอบดูชูนิ้วใส่โต้กลับถูกละเมิดถ่ายคลิป เพื่อนบ้านโรคจิต นะคุกคามไม่โลกแอบดูแอบฟังว่าทำอะไรชูนิ้วกลางใส่แจ้งความตำรวจแต่คดีไม่คืบด้านเพื่อนบ้านคนดังกล่าวยอมรับว่า ชูนิ้วกลางจริงแต่ขอถามกลับถ้าถูกแอบถ่ายเวลากลับบ้านจะรู้สึกอย่างไรคือมันเวลาเราจะซื้อบ้านซื้อช่องต้องดูในข้างบ้านมันโรคจิตหรือเปล่า เนี่ยแอบดูแอบฟัง นะคุกคามชูนิ้วกลางนี่ไม่ไหวนะครับถ่ายคลิปไว้ครับแล้วก็แจ้งตำรวจถ้าตำรวจไม่ดำเนินการก็ให้ศาลสั่ง นะใช้ศาลสั่งได้นะครับพฤติกรรมแบบนี้ นะครับนี่ดูแล้ววันๆมีแต่เรื่องทำร้ายร่างกายลูกทำร้ายร่างกายเมีย อะไรต่ออะไรต่างๆโอ้ยดูแล้วมันมีแต่ความขัดแย้งในสังคมนะ สาวร้องมิจฉาชีพทวงค่าไฟขู่ยกมิเตอร์ที่แท้เป็นเจ้าหน้าที่จริงแต่ปรากฏเข้าผิดบ้าน เป็นเจ้าหน้าที่จะมายกมิเตอร์ไฟแต่ดันเข้าผิดบ้านโอ้ยคนเราทำไมอะไรขนาดนี้ เราเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานจะมายกมิเตอร์อะไรต่างๆไฟเฟยต่างๆเราต้องดูเลขที่เท่าไหร่เข้าผิดบ้านชาวบ้านก็ตกใจนะครับ นะ ก็ฝากหน่อยเนี่ย เข้าผิดบ้านเนี่ยมันไม่ได้นะมันยังไงเนี่ยบุกรุกนะ ถ้าเขาไล่ไม่ออกก็ยิ่งหนักนะ นะครับ จับนักวางแผนแชร์ลูกโซ่พันล้านโอ้โหเนี่ยพวกหลอกลวงเนี่ย สอบสวนกลางบุกจับนักวางแผนระดับผู้บริหารเครือข่าย OD Capital แชร์ลูกโซ่พันล้านหลังหนีคดี5 ปีมันเยอะนะพวกฉ้อโกงมันเยอะ คนก็ไปเพราะความโลภก็เลยตกเป็นเหยื่อของเขา ผัวโหดฆ่าเมียต่อหน้าลูกโอ้ข่าวแต่ละอย่างนะดูแล้วพี่น้องอย่าไปเสพเยอะนะ ปาดคอเมียเสียชีวิตต่อหน้าลูก5 ขวบฉุนขอเลิก ด้านพี่สาวผู้ตายเผยน้องเขยมีพฤติกรรมก้าวร้าวเคยล่วงละเมิดลูกเลี้ยง เพิ่งพ้นโทษจากคดียาเสพติดและคดีฆ่าโอ้โหน่ากลัวเนี่ย โอ้โหน่ากลัวเนี่ยนะ โอ้ ขอแสดงความเสียใจนะ แม่ ผู้หญิงใส่เกียร์ผิดรถพุ่งชนกระบะที่จอดอยู่ตกจากลานจอดรถ ชั้น3โอ้โหนี่ดูคนเราเนี่ยขับรถขับลาระวังนะเข้าเกียร์ผิดอะไรต่างๆเนี่ย วันๆนี่ไม่รู้จะอะไร นะครับ พิชิตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกดูแลสำนักพุทธตั้งกรรมการสอบคดีเด็กเชื่อมกล้วยลั่นยุคตนสำนักพุทธต้องกล้าชี้ถูกชี้ผิดจอแถลง17 พฤษภาเดี๋ยวรู้ เชื่อมจิตได้หรือไม่เตรียมเรียกผอ.สำนักพุทธทั่วประเทศสังคายนาใหม่ทำงานเชิงรุกสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนดีมากครับท่านพิชิต นะพูดแล้วอย่าแค่น้ำลายนะเอาตังเอาจริงเอาจังเลยสำนักพุทธเนี่ยตอนนี้โดนวิพากษ์วิจารณ์ทางลบเยอะ นะพระนอกรีตอะไรต่างๆก็ทำอะไรไม่ได้อ้างว่าไม่มีอำนาจ อำนาจไปอยู่ไหนหมดถ้ามันไม่มีอำนาจสำนักพุทธ ควรจะยุบทิ้งหรือไม่ครับท่านพิชิตก็ฝากไว้นะในฐานะทนายเก่านะลองไปดูนะครับเข้ามาแก้ปัญหานะ ปัญหาพระนอกรีตเณรเดินพวกพระปลอมเชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สเต็มไปหมด ลองไปดูจะทำยังไงครับนะลองดูนะครับ นะครับ ก็ดูแล้วไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับ น่าจะประมาณนี้ขณะนี้เวลา 9:24 น.พี่เดก็ จัดรายการ มาพอสมควรแล้วนะคอมเมนต์ก็ไม่ค่อยได้อ่านนะครับ นะฮะ ชอบทนายเดชาไลฟ์สด ขอบคุณครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทั้ง Facebook YouTube TikTok ใครมีปัญหาข้อกฎหมายนะคดีความไม่คืบหน้าถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกปัญหาหนี้สินครอบครัวมรดกที่ดงที่ดินก็สามารถสอบถามปัญหาได้ นะครับการโทรศัพท์มาสอบถามไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นการบริการสังคม นะครับเมื่อท่านได้ความรู้ได้ข้อกฎหมายท่านก็ไปดำเนินการจ้างทนายของท่านเองได้เลยนะครับ ให้ความรู้กันทุกวัน ระบบราชการยังล้าหลังอยู่ครับต้องแก้ไขครับ ถึงอาจารย์แก่แต่ก็เฟี้ยวครับจุกรูจุกรู ฝนตกไหมครับยังครับนะครับ ผมมาแต่เช้าชอบครับขอบคุณครับนะก็อ่านเป็นบางคำถามอะไรนะครับเพราะว่าไม่มีเวลามันเยอะ นะครับ ทนายให้ความรู้กับประชาชนขอบคุณครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ อาจารย์ลงสวไม่เอาครับสวคือสวชุดนี้ประชาชนไม่มีสิทธิ์อะไรเลย กกต.ก็ห้ามแนะนำตัวผ่านโซเชียลจนเขาต้องไปฟ้องศาล นะครับนะจ้องมีคน วิพากษ์วิจารณ์ทางลบถึงจะพยายามจะแก้ระเบียบคือประชาชนไม่มีส่วนร่วมแล้วจะไปเลือกไปทำไมสว แล้วจะไปเขียนไว้รัฐธรรมนูญทำไมว่าสวพวกนี้คือผู้แทนปวงชนชาวไทยในเมื่อประชาชนไม่มีสิทธิ์มันก็ควรจะไปแก้รัฐธรรมนูญมาตรา104ว่าสวพวกนี้ ไม่ใช่ผู้แทนปวงชนชาวไทยเป็นผู้แทนของพวกที่สมัครเลือกกันมาเอง นะครับ ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือก แนะนำตัวผ่านโซเชียลก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ผมก็คิดว่าไอ้สวพวกนี้ไม่รู้จะลงทำไมผมไม่ลงสมัคร นะครับชัดเจนนะ